คนเจ้าชู้ test ผู้หญิงยังไง มันมีวิธี test นะพวกนี้ครับ มันจะ test โดยการเขาเรียกว่าเข้าไปแตะคุณ ตอนแรกมันจะมาแตะแขนก่อนนะครับว่าคนเดินมาเยอะก็แกล้งทำเป็นโอบเอวอ่าอะไรแบบนี้นะฮะบางทีก็เข้ามาเล่นกับผม แล้วก็พยายามจะแบบแตะให้มากขึ้นอ่านานขึ้นอะไรยังไง ถ้าช่วงเดทแรกๆเนี่ยนะคุณไปให้เขาแตะเนื้อเรียกว่าเยอะเกินไปนานเกินไปแล้วไม่รู้สึกอะไรเนี่ยพวกคนเจ้าชู้จะบอกว่าสุกแล้วเหมือนข้าวสุกอะนะฮะสมัยก่อนพวกเสือๆเวลาไปเที่ยวกัน test แล้วพี่ test แล้วพี่สุกแล้วพี่สุกแล้วพี่นะฮะมันฟังแล้วมัน มัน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 ดูไม่ค่อยแบบนะนะฮะหน่อยนึงว่านะฮะดังนั้นอย่านะแต่ก็ไม่ใช่ไปปัดเขาเหมือนนักมวยเลยนะอะไรแบบนี้มันก็ดูคนตกใจหนีไปอีก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเขาเข้ามา test คุณในวิธีนี้คุณอาจจะแกล้งทำเป็นฉากหลบจักจี้หัวเราะกากแล้วก็เหมือนหันหน้าเข้าไปเผชิญแบบกลับเข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะรู้ว่าเล่นไม่ได้อืมนะฮะคนคนนี้เหมือนกับถือเนื้อถือตัวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คุณก็ยิ้มแย้มหัวเราะคุยกับเขาต่อนะนะฮะมันจะดูแบบอืม มีคุณค่า classy แต่มันมีวิธีที่ดึงดูดเขาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ต้องกลัวลองเรียน first class ดูสักหนึ่งรอบ มันจะทำให้คุณระวังพวกนี้ได้ mindset คุณจะดูแพง classy ดูดี และมีวิธี attract ดึงเขาอีกเยอะแยะมากมายเลย มากกว่าที่ไปให้เขานั่งโอบเลยโดยที่กลัวเดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวเขาจะหนี อย่าไปทำสนใจทักเข้ามาครับ